สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้กับพ่อยายนิวก็แล้วพี่น้องยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่อง นางเอกแพรวพราวพร้อมทั้งพระเอกซันพี่น้องเมื่อคืนนี้เพิ่นก็มีการแสดงอยู่อั่น อยู่กรุงเทพพี่น้องจานพระเอกซันแล้วก็มอบดอกไม้แล้วก็กำไล มืออั่น ข้อแขนให้ นางเอกพี่น้องน่าฮักคักนางพระเอกแล้วก็ว่าบ่ได้ให้สัญญาแต่ว่าก็บ่รู้ว่า ปีหน้าสิจั่งใดแต่ว่าอั่น จะอยู่ด้วยกันทุกปีว่าซั้นเลาเว้าจั่งซี้แหมพี่น้องเป็นตาฮักคัก เอฟ ซี ก็เฮตึมเลยเด้พี่น้องหวานแหววคักพี่น้องจ้าโอ้ยยายนิวก็ เชียร์อยากให้เพิ่นเป็นคู่แท้กันพี่น้องน่าฮักคักเดี๋ยวยายนิวสิอ่านคอมเมนต์สู่ฟังพี่น้องดีใจกับนางเอกพี่น้องจ้า แล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้องขอบคุณซันนะของขวัญวันวาเลนไทน์ล่วงหน้า ในฐานะอะไรก็ตามไม่รู้ข้างหน้าจะยังไงแต่วันนี้รู้ว่าเคียงข้างกันให้กำลังใจกันขอบคุณที่กล้าเดินเข้ามาในวงจรชีวิตที่มีแต่ความวุ่นวายเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ซันก็ยังยืนหยัดที่จะยืนตรงอยู่ตรงนี้ ยอมเสียสละบางอย่างเพื่อคำว่า เอส พี และอะไรหลายๆอย่างที่อยากพูดมากกว่านี้ เอาเป็นว่าสิ่งที่ซันทำและค่อยๆทำมันจะทำให้ใครหลายๆคนมองเห็น ว่าซันทำมันด้วยใจเพราะคนอย่างซันวงศธรไม่มีใครบังคับได้ ขอบคุณที่แสดงออกให้ค่อยๆเห็นว่าเธอมันใจใจอยู่แล้ว ขอบคุณที่มาเป็นรอยยิ้มให้กันนะขอบคุณแฟนคลับแพรวที่เป็นดูผู้ชายคนนี้ บางคนอาจจะยังลังเลและ มีคำถามในใจเกี่ยวกับตัวเขาอย่าเพิ่งตัดสินให้ค่อยๆดูด้วยการกระทำนะคะจับมือสร้างผลงานเพื่อคนที่เรารักและรักเรานะโฟกัสที่ความสุขก็พอซันวงศธรแล้วก็หัวใจสีแดงแล้วก็อีโมจิอันซัน พี่น้องหวานแหววคักพี่น้องจ้าแล้วให้กำไลมือเห็นบ่ยายนิวเอารูปมาให้หมู่เจ้าเบิ่งพี่น้องดีใจกับนางเอกแพรวพราวพี่น้องจ้า เอฟ ซี ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวตึมเลยเด้พี่น้องช่อดอกไม้ก็มีความสุขแล้วเนาะพี่น้องจ้าเข้าใจเลยพี่น้องจ้าแล้วก็กำไลแขนน่าฮักคักพี่น้องน่ารักที่สุดเลยอะ พระเอก very gentleman พี่น้องเดี๋ยวยายนิวสิอ่านคอมเมนต์ขออนุญาตบอสแพ้วอ่านคอมเมนต์ เอฟ ซี ให้ สุผู้สุคนฟังเด้อพี่น้องจ้าน่ารักที่สุดค่ะเฮงๆปังๆยาวไปค่ะรักนางเอกพระเอกที่สุด support เคียงข้างตลอดไปค่ะ ท่านนี้ก็ว่า น่ารักพระเอกนางเอกนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะจับมือสู้ไปด้วยกันนะคะรักนะคะ น่ารักที่สุดเลย ชอบมากค่ะ รักและเอ็นดูพระเอก ตั้งแต่แรกเจอ เอ็นดูตั้งแต่ไลฟ์สดแนะนำตัวเอง ตั้งแต่ยังไม่ได้แสดงกลุ่มปิด ลิเกรักนะสองเต้า รักที่สุดเลย เอส แอนด์ พี พี่น้องนะฮะค่ะ รักทั้งสองค่ะ ขอให้มีความสุขและสร้างรอยยิ้มให้ เอฟ ซี แบบนี้ตลอดไปนะคะ รอลุ้นและเชียร์ตลอดไปค่ะ แม่นพี่น้องลุ้นเราก็เชียร์เนาะพี่น้องจ้าในทุกวันอยากเห็นเธอทั้งสองยิ้มอย่างมีความสุขมากมาย ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แม่นพี่น้องจ้า ก็ขอให้พระเอกนางเอกเฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปด้วยจ้า พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย